สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับบ่าวสกลนะครับ มื้อนี้เรามาตลาดยามแลงนะครับ อยู่ตลาดสมาพรครับ มาซื้อเครื่องในไก่เพื่อที่ไปเฮ็ดอาหารแลงครับ มาฮอดห้องพอดีครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเลิกงานครับ บู๊ย บรรยากาศดีครับ มาฮอดห้องแล้วเราก็เปิดประตูห้องเนาะครับเนาะ เปิดประตูห้องแล้วเราก็ต้องเปิดไฟก่อนครับ บ่ซั้นย่างบ่ได้ครับ มืดหลาย พอมาฮอดห้องแล้วเราก็เตรียมไก่ครับ หั่นเป็นชิ้นน้อยน้อยเนาะครับเนาะ หั่นหั่นหั่นครับ มักน้อยมักใหญ่แล้วแต่เจ้าของมักเลยครับ หั่นลงไปเนาะครับ ผมมักชิ้นน้อยผมก็หั่นชิ้นน้อยครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดแนวกินนะครับ มื้อว่างว่างเนาะครับเนาะ มื้อใดบ่ได้เฮ็ดก็ซื้อเขาคือเก่าล่ะครับ มาเฮ็ดในงานในเมืองเนาะครับ มาครับ หั่นเครื่องในแล้วเนาะครับเนาะ เอาที่ตัวเองกินเบิดครับ ผมก็ได้ ต่อไปเราก็เด็ดกะเพราเนาะครับเนาะ ดมเบิ่งกะเพราก่อนว่ามันหอมบ่ ผมว่ากะเพราในเมืองมันบ่ค่อยหอมครับ สู้บ้านเราบ่ได้ครับ พอเตรียมกะเพราแล้วแล้วเราก็ล้างออกซะก่อนครับ ล้างให้มันสะอาดเนาะครับเนาะ เผื่อเขาฉีดยงฉีดยา พอล้างแล้วแล้วเนาะครับเนาะ ล้างแล้วแล้วเราก็เด็ดกะเพราเลยครับ เด็ดกะเพราต่อเนาะครับ ลิออกทีละใบเนาะครับเนาะ กะเพราอยู่นี่มันใบใหญ่ครับ อืม ใส่หลายก็บ่หอมครับ พอเราเด็ดแล้วแล้วเนาะครับเนาะ เทน้ำออก เด็ดแล้วแล้วเราก็เตรียมเครื่องครับ เครื่องผมก็มีกระเทียมกับพริกแห้งเนาะครับเนาะ สองอย่าง ผงชูรสใส่ทีหลังครับ เตรียมแล้วเรามักเผ็ดเราก็ใส่หลาย เราบ่มักเผ็ดเราก็ใส่น้อยเนาะครับเนาะ พริกแห้งเผ็ดครับ ต่อไปเราก็ลิกระเทียมเนาะครับ ลิกระเทียม ลิกระเทียมก่อนตำเนาะครับเนาะ มันสิได้ละเอียดเนาะครับเนาะ พอเรา เราเอาลงกระทะแล้วมันสิไหม้ ไหม้เปียกมันเนาะครับเนาะ บัดนี้เราก็ตำครับ ตำแหลกแหลกครับ ตำแล้วเราก็เอาลงกระทะครับ ขั้นตอนต่อไป เจียวกระเทียมกับพริกครับ เจียว อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกนะครับเนาะ ต่อ อี พี สองนะครับ คลิปมันยาวครับ